นี่คือวิหารที่ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งพระอุปคุตซึ่งเราอยากจะบอกว่าเหมือนคนจริง ๆ เลยค่ะ วิหารหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังขององค์ท้าวเวสสุวรรณวัดอุปคุตค่ะ น้อยคนมากเลยนะคะ ที่จะเดินเข้ามายังวิหารนี้ เพราะว่าถูกบดบังไปด้วยรูปปั้นต่างๆ มากมายที่มีอยู่ในวัด ภายในวิหารนี้นะคะ นอกจากจะมีหุ่นขี้ผึ้งพระอุปคุตแล้ว ยังมีพระประธานซึ่งเรียกว่าพระพุทธเจ้าสามพระองค์ค่ะ และนี่นะคะเป็นหนึ่ง unseen ของวิหารหลังนี้เลยค่ะ ภายในฝาผนังของพระวิหารนะคะ จะมีพระพุทธรูปองค์เล็ก ๆ ที่นำมาติดไว้เรียงรายกัน โดยแต่ละชิ้นนะคะ จะมีรายชื่อของผู้ที่บริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างอยู่ด้วยค่ะ และนี่นะคะเป็นจิตรกรรมที่ถูกวาดขึ้นด้วยความปราณีตซึ่งเป็นความเชื่อโบราณนะคะว่าในแต่ละประตูทางเข้าจะมีพระธรรมบาลคอยปกปักรักษาอยู่ วิหารของพระอุปคุตหลังนี้นะคะ ถูกตกแต่งออกมาได้อย่างอ่อนช้อยงดงามมากๆเลย และบรรยากาศภายในวิหารนะคะทำให้รู้สึกว่าที่นี่มีมนต์ขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์และรับรู้ถึงพลังงานที่ดี ใครที่มากราบขอพรพระอุปคุตที่วัดแห่งนี้นะคะ อย่าลืมเดินมาที่วิหารหลังนี้กันด้วยนะคะ